ผม Triple Diamond สุชัย จงเจียมดีนะครับ แม่ ใส่เสื้อซิลมาออก สาธิตสินค้านึกว่าประธานจะแจกกาแฟสักกล่อง <laughs> นะครับก็ ผู้แนะนำผมก็คือ ประธานเอกสรวิทย์ศิริวิสมบัตินะครับ วันนี้นะครับก็ได้รับเกียรติให้มาพูดคุยเกี่ยวกับสินค้านะครับซึ่งสินค้าของ เอส เอ็ม ซี เราเนี่ย เขาจะแบ่งออกมาแล้วนะฮะมันก็แบ่งได้เป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เกี่ยวกับการดีท็อกลำไส้ นะครับก็จะมี กาแฟ นะครับอันนี้ลงก่อน นะครับมีกาแฟนาบีนะครับ โกโก้มายา แล้วก็ นาบีพลัสนะครับ อันนี้จะเป็นกลุ่มของการ ละเรียกว่าดีท็อกลำไส้ทำให้ ขอบเมือกนิ่มนะครับแล้วก็ ไหลออกมานะครับที่สำคัญคือไม่แสบตุ๊ดนะครับใครบอกว่า กินมาหลายอย่างแล้วนะครับ จะเป็นดีทงดีท็อกอะไรมาหลายอย่างแล้วเนี่ยผลออกมาก็คือ พอสองสามครั้งมันก็จะแสบ นะครับแต่วันนี้อันนี้วันนี้เราก็มาคุยกันเน้นหนักไปในเรื่องของชาสีมานะครับ ก็จะพูดคุยเกี่ยวกับสรรพคุณให้ฟังก่อนนะครับ ชาสีมานี่ก็คือ ต้นกระทาเกลือนะครับที่ชาวบ้านเขาเรียกกันเมื่อก่อนนี้สมัยโบราณโบราณ นะฮะ ต้นกระทาเกลือเนี่ยเกิดอยู่ในแอ่งทะเลโบราณที่อำเภอขามทะเลสอนะครับจึงอุดมไปด้วยแร่ธาตุนะครับแล้วก็มี สารพฤกษาเคมีที่ครบอยู่ในใบเดียวกันนะครับ ดื่มชาสีมานะครับ ไม่ต้องไปหาพฤกษาเคมี อีกสองกลุ่มมาให้วุ่นวายนะครับ ซึ่งในชาสีมาของเราเนี่ยนะครับท่านประธานเอกก็ไปซื้อลิขสิทธิ์เข้ามาเลยนะครับแล้วก็เอามาทำให้เข้มข้นขึ้นสิบเท่า โดยการบรรจุนะครับ ทำ ฟรีดไดแล้วก็บรรจุซองภายในสองวินาทีเพื่อให้ คงความสดนะครับ แล้วก็คงคุณค่าของ สารอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายมนุษย์นะครับ ชาสีมาจะไปเกี่ยวกับการ ทำให้ เลือดสะอาด นะครับ เซลล์ที่เกิดมาใหม่ก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับคนที่ดื่มชาสีมาเป็นประจำนะครับ ผิวพรรณนะครับก็จะผ่องใสมีน้ำมีนวลเราก็เห็นกันหลายๆท่านนะครับที่ดื่มชาสีมากันเป็นประจำนะครับ ของผมอายุหกสิบกว่าก่อนดื่มชาก็เริ่มตกกระนะฮะเป็นคนผิวขาวมีฟงมีฝ้าขึ้นมานะครับ ออ พอดื่มชาสีมาเข้าไป กระค่อยๆหายไปเรื่อยๆนะครับฝ้าก็ค่อยๆจางหายไปนะครับ แล้วก็เนื่องจากในชาสีมาเนี่ยนะครับนอกจาก สารอาหารธรรมชาติ มีครบแล้วเนี่ยครับเขาก็มีพฤกษาเคมีอีกสามกลุ่ม นะครับอยู่ในใบเดียวกันนะฮะกลุ่มแรกคือโพลีฟีนอลนะครับอันนี้จะช่วยในการล้างเลือด นะครับทำให้เลือดสะอาดล้างเอ่อ เขาเรียกอะไรบำรุงเลือดนะโพลีฟีนอลในกลุ่มบำรุงเลือดนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่ม อี จี ซี จี ที่เป็น สารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าวิตามินซีร้อยเท่าวิตามินอียี่สิบห้าเท่า นะครับ เวลาที่ร่างกายเราเนี่ย ถูกอนุมูลอิสระเข้าไปทำร้ายนะครับทำร้ายทำลายนะครับมันก็จะทำให้ร่างกายเราเสื่อมถอยไปตามกาลเวลานะครับดีไม่ดีก็ก่อนกาลเวลาเสียอีกนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนั่นนะครับคือคาเทซีน คาเทซีนเนี่ยนะครับ ยับยั้งนะฮะบำรุงเลือดแล้วก็ยังยับยั้งนะครับ พวกเซลล์มะเร็งต่างๆนะครับไม่ให้เกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยในเวลาที่เราดื่มนะครับชาสีมาเราก็จะได้รับประโยชน์นะครับจากการดื่ม นะ ชาสีมา ไม่ใช่ยาวิเศษ <laughs> ต้องบอกไว้อย่างนี้นะบางทีโอ้ยไปพูดนึกว่าเป็นยาวิเศษบอกจริงๆไม่ใช่ยาวิเศษแต่เป็นยาที่ฟ้าประทานให้เรากลับมาดูแลสุขภาพ จากการที่เราทำลายสุขภาพของเรา <coughs> นะครับด้วยการกินอะไรต่ออะไรเข้าไปนะครับแล้วก็ ร่างกายนะครับ ก็ไปสะสมอยู่ในลำไส้ นะครับ ถ่ายทุกวันมันก็ออกแค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเต็มที่ที่เหลือก็สะสมไปเรื่อยๆนะผม หกสิบกว่าก็เท่ากับสะสมมาประมาณหกสิบปีนะครับนะร่างกายก็จะดูดเอาเอาสิ่งที่ ตกค้างอยู่ในลำไส้ออกมาใช้ นะเราก็เลยต้องดีท็อกซ์ด้วยกาแฟกับโกโก้แล้วก็เอาชาสีมาเข้าไปช่วย นะครับเข้าไปช่วย กาแฟกับโกโก้นี่เหมือนกับเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะแมคโครใช่ไหม <laughs> เหมือนแมคโครเข้าไป ทำให้ของเมือกลำไส้มันนิ่มแล้วก็ออกนะครับ ส่วนชาสีมานะครับก็จะเหมือนกับการที่ไปรีโนเวทบ้านเอาจุดเล็กๆน้อยๆที่มันซ่อนอยู่ออกมานะครับเอาออกมานะทุกวันนี้นะครับ ชาสีมาที่เรารู้กันก็คือหนึ่งซองแช่เนี่ยสามารถแช่ได้น้ำหนึ่งลิตรน้ำเดือดหนึ่งลิตรนะครับ คิดออกมาแล้วนะครับในหนึ่งซองแช่ นะ ซึ่ง ในซองใหญ่เนี่ยจะมีซองเล็กๆคล้ายๆหน้าตาคล้ายๆกันในอยู่สี่ซองนะครับในสี่ซองนั้นก็จะมีห้าซองแช่ รวมแล้วก็คือ ยี่สิบซองแช่ ในราคาห้าร้อยหกสิบบาทเท่ากับซองละ ยี่สิบแปดบาท นะครับซองละยี่สิบแปดบาท เราใช้กับน้ำเดือดนะครับน้ำเดือดหนึ่งลิตรนะครับแช่ไว้ประมาณห้านาทีนะครับแล้วเอาขึ้นเนี่ย มันจะได้สิบแก้วนะครับตกแล้ว แก้วละสองบาทแปดสิบตังค์นะครับ ซึ่ง วันที่กลับมาจากซิลนะครับก็มีการพูดคุยกันนะฮะผมก็บอกว่า ที่มีการพูดนู่นอันนี้อันนี้นะบอกคุณก็เทียบดูของเขาเนี่ย ตกแล้วซองแล้วประมาณเก้าบาทนะ นะครับ ของเราซองหนึ่งตกยี่สิบแปดบาทแต่กินได้สิบแก้วของเขาได้แก้วเดียวนะครับเพราะฉะนั้น ก็ถามใจก็ดูว่าจะกินเก้าบาทหรือกินสองบาทแปดสิบตังค์นะฮะนั่นก็คือ สรรพคุณของชาสีมา กากชาเราก็ยังไม่ทิ้งนะฮะ นะ กากชาเนี่ย เอ่อ เอาสอง ซองที่แช่ไปแล้วแล้วขึ้นไปผึ่งตากให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเอามาแช่ใหม่นะครับแต่แช่ให้นานขึ้นนะครับแล้วก็เอาไปผึ่งต่อ นะครับ ก็ไม่มีการทิ้งเลยนะฮะ ผึ่งเสร็จแล้วนะครับเอามาขัดหน้าก็ได้ ขัดตัวก็ได้ นะเอามาเคี้ยวนะครับเอามาเคี้ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เราเริ่มเอามาเคี้ยวกันแล้วนะ เอามาเคี้ยวนะเมื่อก่อนเอาไปใส่ไข่เจียวใส่ ข้าวต้มใส่โจ๊กนะครับโอ้ใส่โจ๊กนี่วันนั้นผมไปกินนะเอาใส่โจ๊กไป โอ้เหมือนโจ๊กใส่สาหร่ายยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ แล้วก็เวลาหิวหิวนะครับเอามาเคี้ยวเลยแทนข้าวนะครับแทนข้าวโอ้ได้กากใยใช้คุ้มนะครับ เหลือแค่ ซองกระดาษเท่านั้นที่ ทิ้งนะครับนอกนั้นก็จะไม่ทิ้งเลยนะฮะ และเพราะสรรพคุณของ ชาสีมา มี ที่เราท่องกันนะครับปวดข้อปวดเข่าปวดหัวปวดตัวไมเกรนความดันเบาหวานสะเก็ดเงินนิ้วล็อกอัมพฤกษ์ไซนัสลดพุงลดโรคลดอ้วนเนี่ยนะครับชาสีมา ไปช่วยฟื้นฟูแล้วก็ ซ่อมแซมส่วนที่ทำให้เกิด โรคเหล่านั้นนะครับได้นะผมดื่มชาสีมาครั้งแรกจากการที่ท่านประธานเอกโทรมาบอกเนี่ย ตอนนั้นก็เริ่มชาปลายนิ้วซึ่งเราก็จะเรียกกันว่าโรคเวรโรคกรรมนะฮะเนื่องจากการทำงานมานาน ทั้งแบกทั้งยกทั้งขับมอเตอร์ไซค์ทั้งอะไรต่ออะไรตามเรื่องตามราวนะฮะ มันก็จะมีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นนะฮะ ดื่มชาสีมาไปสามวันลืมไปเลยว่าตัวเอง ชาปลายนิ้วนะครับแล้วก็อย่างอื่นก็ค่อยๆตามออกมานะครับพอชาสีมาเข้าไปก็จะไปสแกนร่างกายเราว่ามีอะไรซุกซ่อนอยู่นะครับแล้วก็จะค่อยๆผลักออกมาครับตอนนี้ก็เดี๋ยวให้คุณอารยานะครับมาสาธิตชาสีมาพร้อมทั้งสบู่นะครับนะเอาพูดถึงสบู่นิดนึง สบู่นี่คือรุ่นแรก นะครับอันนี้รุ่นแรก อันนี้วาเลนไทน์วันเกิดฉลองวันเกิดท่านประธานเอกเมื่อปีที่แล้วนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือรุ่นล่าสุดผสม charcoal นะครับ charcoal ที่เป็น food grade นะครับ นะอันนี้ก็ แต่ไม่มีจำหน่ายนะครับประธานเอกกับท่านรองจงรักนะโดยเฉพาะท่านรองจงรักบอก ขายไม่ลงแจกดีกว่านะครับเดี๋ยวเชิญพบกับคุณอารยาเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อารยาจงเจียมดีนะคะ ก็ทำธุรกิจร่วมกับคุณสุชัยนะคะ ก็จะมาสาธิตว่าชาสีมาเนี่ยที่ว่า ดีนักดีหนาเนี่ยมันดียังไงนะคะ ล้างพิษได้ยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะต้องมีอุปกรณ์นะคะ แก้วสองใบนะคะ แล้วก็ข้าวสารนะคะ ข้าวสารกระสอบหนึ่ง ใช้ไปจะหมดแล้วนะคะนี่ ข้าวสาร สาม ช้อน ชาเล็กๆนะคะ สามช้อนชาเล็กๆ หมดกระสอบพอดีเลยนะคะ
ครับ ดูอยู่นะพี่นะ
มองเห็นนะคะ แล้วก็เราจะเติมน้ำไปนะคะ เอาให้หมดกระสอบเลยเนาะ หน่อยเดียว มองไม่เห็น เติมน้ำไปพอดีกับข้าวนะคะ ข้าวนี่ก็คือ เนื้อเยื่อเรานะคะ เนื้อเยื่อเราจะมี น้ำ อยู่ เจ็ดสิบส่วนนะคะ เจ็ดสิบส่วน อันนี้ทุกๆวันเราเนี่ยก็รับประทาน นะคะ อาหาร รับสารอาหารต่างๆ ก็จะมี ปนเปื้อนนะคะ อย่างที่เป็นข่าวกันนะคะว่ามีสารปนเปื้อน จากหลายๆทางนะคะ หรือว่าจะเป็นมลพิษในอากาศก็แล้วแต่เราก็ได้รับเข้าไปในร่างกายนะคะ สอง สาม สี่ ห้า นะคะ สอง สาม สี่ ห้า นะคะ อันนี้ เป็นสิ่งที่เราได้รับเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ อันนี้เขาก็บอกว่าคนหนึ่งก็บอกว่า เอ่อ เครื่องดื่มที่ดีที่สุดก็คือน้ำนะคะ น้ำหมอก็ยังบอกว่าให้ดื่มน้ำเยอะๆเป็นประจำนะคะ ก็ดื่มน้ำไป นะคะ วันที่สอง วันที่สามดื่มน้ำไปแล้ว เอ๊ะมันก็ จางลงนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวอีกคนนึงบอกว่า เอ่อ ได้รู้ข่าว ได้ ได้เรียนรู้มาจากในห้องนะคะว่า ชาสีมาของเรานะคะ มีสรรพคุณนะคะ ช่วยล้างเลือดนะคะ ก็ คนหนึ่งก็ดื่มชาสีมานะคะ กึ่งอุ่นกึ่งร้อน ดื่มไปค่ะ ในปริมาณที่เท่ากับคนแรกนะคะ ปึ๊บเดียว ยังไงคะ เริ่มใสแล้วนะคะ ขนาดยังไม่คนนะคะ ทีนี้ข้าวก็ขาวแล้วนะคะ ใส่แล้วก็คนไป สิ่งตกค้างต่างๆ หรือว่าสารที่ตกค้างอยู่นะคะ ในร่างกายก็ได้ถูกขจัดออกไปนะคะ ข้าวก็ขาวแล้วแต่ฝั่งนี้ยังดำอยู่ก็เลยมาชวน มาชวนเพื่อน อ้าว เธอมาดื่มชากับเราสิ ร่างกายเราจะได้แข็งแรงนะคะ นี่ก็ดื่มไป ดื่มมั่งนะคะ เห็นเพื่อนดื่มแล้วดีดื่มมั่งนะคะ ก็เป็นไงคะ ตอนนี้ก็เริ่มสุขภาพดีแล้วนะคะ เพราะว่าชามันเข้าไปดีท็อกซ์นะคะ ล้างเลือดนะคะ ล้างเลือด เราเทียบได้กับชาต้าหงเผาของเมืองจีนเลยนะคะ ล้างเลือดสรรพคุณเดียวกันนะคะ เป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนั้น ดีไหมคะ ดื่มชาทุกวัน ดีนะคะ มาดื่มชาแล้ว เอ่อ ขอประสบการณ์ที่ผ่านมาหยกๆเลยนะคะ ที่ไป ซิลเที่ยวนี้นะคะ พอดีว่าปวดฟันนะคะ เพราะว่าฟันผุมานานแล้วไม่ได้ไปรักษา ก็ใช้ชานี่แหละค่ะ กากชา ที่ศูนย์บาทแล้วนะคะ ก็จุ่มกับน้ำร้อน น้ำ น้ำชาของเรานะคะ น้ำชาของเรา แล้วก็ เอาไปกัดไว้ สักพักหนึ่งก็หายค่ะ นอนได้ ตอนนี้ก็ไม่ปวดแล้วนะคะ อันนี้ นอกจากนั้นเราก็ยังสามารถที่จะ เอาชงเข้มข้นนะคะ แล้วก็ใส่ ขวดไว้ ขวดสเปรย์ไว้นะคะ เวลามี พกพานี่เป็น เป็นเหมือนยาสามัญประจำตัวนะคะ พกพาไปได้ อากาศร้อนก็ฉีดไปค่ะ สดชื่นนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราจะมาดูเรื่องของการใช้ กากชานะคะ ในการบำรุงผิวพรรณของเรานะคะ ก่อนอื่นเราก็เอาชานะคะ จุ่มจุ่มชาก่อนนะคะ แล้วก็ขัด อันนี้เป็นวิธีดั้งเดิมก็คือจุ่มชา แล้วก็มาขัดหน้านะคะ อย่างที่ท่านประธาน อันนี้เป็นแนวทางของท่านประธานนะคะ ขัดไปเรื่อยค่ะ ถูไปเรื่อย จนกระทั่งมันแตก พอซองชาแตกเราก็เอามา สครับเลยนะคะ สครับ นะคะ ขัดไปจน จนซองชามันแตกแล้วก็ ใช้กากชานะคะ ขัดหน้าไปได้นะคะ พยายามขัด พยายามถูขึ้นนะคะ ถูขึ้น ถูขึ้น อย่างที่คุณเหมียวนัทนลีนะคะ สาธิต สอนมานะคะ ก็คือ ให้พยายามดึงขึ้นนะคะ ดึงขึ้น อ่า พอตอน ตอนนี้ พอตอนหลังมาเรามี สบู่ใช่ไหมคะ สบู่ชาโค ก็เราเอาสบู่นะคะ ทาให้ดีก็คือจุ่มลงไปใน น้ำชานะคะ น้ำชาที่เราชงไว้อุ่นๆ จุ่มไว้นะคะ แล้วก็เอามา ถูค่ะ ถูนะคะ อันนี้ก็จะได้การบำรุงไปด้วยในตัวนะคะ ไม่ต้องไปใช้โลชั่น ไม่ต้องไปใช้เซรั่มนะคะ อันนี้เป็น เซรั่มในตัวนะคะ ตรงไหนที่มีริ้วมีรอยก็ถูเยอะหน่อยนะคะ ไป อันนี้ก็พยายามถูกขึ้นนะคะ ถูกขึ้น อย่าลืมนะคะ ใต้คาง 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 บริเวณคอนะคะ ด้วย น้ำ น้ำที่ น้ำสบู่ที่แช่อยู่ในชานี้นะคะ ก็เอามาแตะมาถูได้นะคะ นวด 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 นวดเลยค่ะ นวด นวดขึ้นนะคะ นวดขึ้น พยายามนวดขึ้นนะคะ นี่ถ้าไป ไปนวดที่ร้านเป็นร้อยนะคะ หลายร้อยนะคะ แล้วก็เขาจะใช้ ผลิตภัณฑ์ที่มีราคาแพงนะคะ อันนี้ของเราประหยัดนะ ประหยัดสุดๆนะคะ แต่คนจะประหยัดอีกก็ทำเป็นสบู่เหลวอย่างอาจารย์จิตรลาภก็ได้นะคะ เอาหั่นแล้วก็ใส่ไปในน้ำชานะคะ น้ำที่แช่ น้ำที่แช่สบู่ให้เป็นสบู่เหลวเนี่ย ใช้น้ำชาเลยนะคะ อย่าใช้น้ำเปล่า ใช้น้ำชาเลยที่เราชงเข้มๆหน่อย แล้วก็หั่นสบู่แช่ไว้ หั่นบางๆ แล้วก็แช่ไว้ แช่ค้างคืนไว้ พอตอนเช้าเราก็จะได้สบู่เหลว สบู่เหลวชาสีมา เข้มข้น นี่ก็เหมือนกับพอกเลยนะคะ เหมือนพอกหน้า อันเนี้ยเราสามารถ ทำได้บ่อยนะคะ แต่ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ทั่วไปเนี่ย เขาให้ทำแค่อาทิตย์ละหนนะ เท่านั้น แต่เราสามารถทำบ่อยได้ แล้ว อย่างนี้เราก็ไปล้าง ไปล้างได้มาโชว์หน้า ว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็พบกับคุณสุชัย ก่อนนะคะ ค่ะ
ครับปล่อยให้อารยาไปล้างหน้าก่อนนะครับ ครับเมื่อกี้ลืมบอกไป สบู่ชาสีมาของ เอส เอ็ม ซี เราเนี่ยนะครับ ต้องอย่าลืมแกะพลาสติกออกนะครับไม่งั้นจะโดนว่าเอ๊ะทำไมสบู่ไม่มีฟองนะครับนะอย่าลืมแกะพลาสติกออกนะครับ นะ เพราะฉะนั้น ในตอนนี้นะครับ เวลาที่ไปแนะนำหลังจากที่กลับจากงานซิลนะครับ ก็เล่าให้ฟังว่า นะครับ คือเรียกรถแก๊ปนะครับไปนั่งรออยู่ที่ร้านข้าวต้ม นะครับใกล้กับวส นะครับก็คุยกับคนขับรถนะครับว่า เออเป็นคนที่ไหนยังไงก็บอกเขาเป็นคนโคราชนี่แหละนะ บอกแล้วคุณรู้จักใบกระทาเกลือไหม มันเกิดที่ขามทะเลสอเนี่ย ใกล้ๆกับ วัดหลวงพ่อคูณเขาบอกเออไม่รู้จัก นะครับแล้วก็เลย ท่องปวดข้อปวดเข่าปวดหัวปวดตัวไมเกรนความดันเบาหวานภูมิแพ้สะเก็ดเงินนิ้วล็อกอัมพฤกษ์ไซนัสลดพุลดโรคลดอ้วนให้ฟัง ก็บอกโอ้อย่างนี้ได้เลย นะฮะแล้วก็อธิบายถึงสรรพคุณที่ มีพฤกษาเคมีสามตัวนั่นก็คือ โพลีฟีนอล อี จี ซี จี แล้วก็ คา เอ ซี นี่ก็ฟังนะครับเขาก็ ชอบใจนะครับก็รอติดต่อกลับมานะฮะ ทำไปเรื่อยๆครับนะครับเดี๋ยวก็จะได้โอ้ยไหมหน้าใสปิ๊ง <laughs> นะครับหน้าใสปิ๊งนะไปถอดหน้ากากออกนะครับครับก็ ตอนนี้เราก็มาพูดถึง สโลแกนซิลกันนะครับก่อนคืนไมค์ให้กับ ท่านประธานนะครับ ก็ เริ่มเลยนะครับ ปวดข้อปวดเข่าปวดหัวปวดตัวไมเกรนความดันเบาหวานภูมิแพ้สะเก็ดเงินนิ้วล็อกอัมพฤกษ์ไซนัสลดพุงลดโรคลดอ้วน หญิงชายจะไม่หยุดรวยเพราะความสวยความหล่อต้องใช้กระตัง เชิบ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 มาขาบเกิบเข้าป่าบักนัดหญิงแลนไหลผู้ชายแลนลัดมาแลนเข้าวัดเลยว่าได้ใส่เกิบเชิบเชิบรักนะจุ๊บจุ๊บกะจำวาครับสวัสดีครับ